สวัสดียามบ่ายวันหนึ่งซึ่งคิดถึงมากก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะวันนี้ฉันก็พาแกมาดูเขื่อน Lam Takhong นะซึ่งเป็นเขื่อนดินสร้างขึ้นบริเวณช่องเขาเขื่อนลั่นกับช่องเขาถ่านเสียด ตั้งอยู่ในตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะเขื่อนก็มีความสูงอยู่ 40.30 เมตร สันเขื่อนยาว 527 เมตร กว้าง 10 เมตร อ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนมีความยาว 19 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 277,000 ไร่สามารถกักเก็บน้ำได้ 310 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยคือเขื่อน Lam Takhong เราก็จะนั่งกับไปกับรถไฟขบวน 136 ซึ่งเป็นรถเร็วอุบลปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะเมื่อแกออกมาจากนครราชสีมาแกก็ซื้อข้าวซื้อปลาซื้ออาหารให้เรียบร้อยซื้อน้ำนะแล้วก็พยายามนั่งอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถนะครับผมเพราะว่าเขื่อนมันอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมนะก็หาอะไรกินไปแล้วก็มองเขื่อนไปโอ้โหกินบรรยากาศนะครับผมนะกินไปนั่งมองไปฝั่งนู้นก็เป็นถนนมิตรภาพนะครับเป็นถนนมิตรภาพนะกินไปมองฟ้ามองน้ำมองทุ่งป่าหญ้าป่าเขาไปแม่ช่างมีความสุขนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงจะเข้าสถานีคลองขนานจิต ซึ่งฉันจะให้แกดูในช่วงคลองขนานจิต เพราะว่าเป็นสถานีที่อยู่เขาเรียกอะไรกลางเขื่อนนะครับที่จะมองเห็นพวกลำน้ำในเขื่อนได้ชัดถนัดชัดเจนนี่ก็คือสถานีคลองขนานจิตนะครับผมซึ่งเขาก็สร้างใหม่ใหญ่โตมโหฬารกว้างขวางนะครับผมนะ ปะใครอยู่ใกล้ๆก็เอาเต็นท์เอาอะไรนะมากางนะครับผมนะมากางเวลามาเที่ยวโอ้ยมาเอาเต็นท์เอาอะไรมากางให้สบายอกสบายใจเพราะนี่จะใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะนะมากางโอ้โหมากินบรรยากาศสวยสดงดงามนะครับผม นะอย่าลืมนะครับผมนะเมื่อออกจากสถานีโคราชบ้านเองนะก็ซื้อข้าวซื้อของหรือว่าจะแถวสี่คิ้วสูงเนินก็ได้นะซื้อไก่ยงไก่ย่างนะครับผมนะแล้วก็เตรียมมาให้เรียบร้อยนะพยายามหาที่นั่งด้านซ้ายของขบวนรถนะครับเพราะว่ามันจะติดกับเขื่อนนะครับจะได้เห็นถนัดชัดเจนเป็นไงเป็นไงสวยไหมสวยไหมนะครับผมนะเขื่อนนี้ก็สร้างเมื่อพ.ศ. 2512 สร้างแล้วเสร็จเมื่อพ.ศ. 2517 นะครับผมนะ ของขนานจิตนี่นะครับผมนะเราก็ถึงเวลาประมาณบ่ายโมงนะบ่ายโมง28เนาะก็โอ้โหกำลังกินข้าวกินปลากินอาหารพอดีสวยสดงดงามนะครับผมนะก็จะมองดีๆก็จะไม่เห็นมีคนเข้ามาหาปลากันเต็มหมดนะครับผม สวยจริงๆครับ หลังจากออกจากสถานีคลองขนานจิตเดี๋ยวก็จะไปสถานีจันทึกและสถานีซับม่วงนะครับผมนะซับม่วงแล้วก็ปากช่องนะครับผมก็เป็นจุดเปลี่ยนเวรนะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะที่เขื่อนลำตะคองนะมุมมองข้างรถไฟนะคุยไปกับตาทัศน์เช่นเดิมนะครับผม วันนี้แล้วก็ วิ่งกลางสายแดดในเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับเวลาบ่ายโมงครึ่งรถก็มาตามเวลานะครับผมนะเดี๋ยวก็มีการหลีกขบวนรถกับรถด่วนขบวนที่71แต่ก็ไม่ต้องหลีกแล้วเพราะมันเป็นทางคู่แล้วมันวิ่งคนละทางแล้วนะครับผมนะ เมื่อก่อนนี้ก็ยังไม่นั่นเท่าไหร่ก็จะต้องรอนะครับหลีกขบวน71นะครับผมนะก็ โอ้โหนะเนื้อที่เขาต้อง200,000 กว่านะครับผมนะมีพื้นที่227,000 ไร่นะครับผมก็สุดลูกหูลูกตานะครับผมนะก็เป็นบรรยากาศนะครับที่น่ามองใครมาที่สายอีสานนะครับผมนะสายอีสานนะครับผมก็ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามรอแกอยู่นะครับผมนี่ก็เป็นเนี่ยตอม่อของรถไฟความเร็วสูงนะครับผมที่เข้าไปในเขื่อนนะครับผมนะในพื้นที่เขื่อนแต่ตอนนี้น้ำมันยังไม่มีถ้าเกิดจินตนาการหลับตาให้ดีนะครับผมหลับตาให้ดีว่าวันหนึ่งวันใดที่มันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็น้ำวันปีนั้นมีน้ำนะครับอุดมสมบูรณ์เต็มไปหมดเนี่ยโอ้โหเวลารถไฟมันวิ่งเมื่อมันเสร็จแล้วนะโอ้โหมันจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะก็เป็นรถไฟลอยน้ำนะแข่งกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เลยแต่เนี้ย ก็จะเป็นศักดิ์ศรีของรถไฟความเร็วสูงมันคงจะโอ้โหคงจะมีคนมา หามุมนะครับผมนะหามุมตั้งกล้องคอยถ่ายนะครับผมนะว่ามันวิ่งตั้งแต่นู่นนะโอ้โหนะแล้วก็มาบรรจบกับแถวที่คลองขนานจิตนะครับผม นี่ก็รถไฟก็ลัดเลาะไปเรื่อยนะครับผมลัดเลาะไปเรื่อยนะครับผมนะตามไล่มันไล่อ้อยนะครับผมนะ <coughs> ไล่มันไล่อ้อยนะครับถ้าน้ำไม่ท่วมชาวบ้านเขาก็จะมาปลูกกันอย่างนี้แหละครับผมนะโอ้โหสุดลูกหูลูกตาสวยสดงดงามนะครับผมกับเขื่อนลำตะคองนะครับผม เขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมานะครับผมนะกับมุมมองหน้าข้างรถเร็ว136อุบลกรุงเทพ ใครที่ไปกับรถเร็วอุบลกรุงเทพนะก็อย่ามัวหลับอย่ามัวนอนนะตอนประมาณบ่ายโมงนะครับผม <coughs> ก็เตรียมกล้องเตรียมอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม <coughs> นี่ครับนี่ก็คือตอม่อรถไฟความเร็วสูงที่มันเข้าไปในเขื่อนแล้วมันก็วกกลับมานะครับผมวกกลับมาที่ทางรถไฟเช่นเดิมนะครับผมนะนี่ ก็รอวันที่มันจะเสร็จนะครับผมก็คงใกล้แล้วก็ดูแล้วก็โอ้โหอีกไม่นานเท่าไหร่นะครับผมว่าเขาสร้างไวมากนะครับเขาสร้างไวมากเลยนะครับผม <coughs> นะครับผมนี่ก็ขอมอบให้นะครับผมขอมอบให้สำหรับท่านที่ชื่นชอบเขื่อนลำตะคองนะครับผมนะก็ขอมอบให้สำหรับ วันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเวรที่ปากช่องแล้วนะครับผมสวัสดีครับ